สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับหลังจากที่น้องโก้นะครับได้อัปเดตครีมซองเซเว่นใหม่น่าใช้มากๆนะครับนั่นคือเจ้ารองพื้นจาก BK Sensi แบรนด์น้องใหม่ที่น่าสนใจเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับมีใครไปซื้อตามกันแล้วหรือยังครับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ได้ลองใช้เจ้าตัวนี้ประมาณเกือบจะ1สัปดาห์แล้วจะมาแชร์ฟังว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างคนผิวมันแบบน้องโก้ใช้แล้วรอดหรือเปล่าจะมาแชร์ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับแต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับก่อนแรกเรามาทำความรู้จักกับเจ้าไอเทมนี้กันก่อนนะครับนั่นคือเจ้า BK Sensi นะครับตัวนี้เขามีชื่อว่ารองพื้น BB มีชื่อเต็มๆว่า BK Sensi Foundation Acne BB มีค่า SPF 50บวก PA อยู่ที่4บวกเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้ารองพื้น BB จากแบรนด์ BK Sensi ตัวนี้นะครับเขาก็เป็นรองพื้นที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์นะครับคุณผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายมีการกังวลในเรื่องของการอุดตันของสิวเพิ่มมากขึ้นนะครับเจ้าตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆด้วยคุณสมบัตินะครับถึง3ประการนะครับข้อแรกก็คือเป็นครีมรองพื้นนะครับที่สามารถปกปิดผิวจากปัญหาสิวได้แล้วก็สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้อย่างดีอีกด้วยและคุณสมบัติที่2นะครับนั่นคือในเรื่องของการกันแดดด้วยค่า SPF ที่สูงมากๆนั่นเองนะครับด้วย SPF 50บวก PA อยู่ที่4บวกครับและคุณสมบัติที่3คุณสมบัติสุดท้ายก็คือเป็นครีมรองพื้นที่บางเบาเกลี่ยง่ายให้หน้าแมทแล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการอุดตันของสิวเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับต่อมาสำหรับเรื่องเนื้อของเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับน้องก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวรองพื้น BB ตัวนี้นะครับเวลาที่เขาให้เนื้อมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมแล้วเวลาเกลี่ยนะครับสามารถเกลี่ยได้ง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบอีกด้วยนะครับระดับในการปกปิดนะครับน้องโก้บอกได้เลยว่าระดับกลางๆนะครับอาจจะไม่ได้มากถึงขนาดว่าสามารถปกปิดรอยสิวจุดด่างดำให้หายไปเลยขนาดนั้นนะครับแต่ก็สามารถปรับผิวของเรานะครับให้ดูสว่างขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกเลยคือใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวมันนะครับแล้วอยากให้หน้าดูแมทดูเบาสบายนะครับแล้วก็ให้ผิวหน้าแบบดูไม่วาวไม่เยิ้มจนเกินไปนะครับน้องโก้แนะนำว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆนะครับหลังจากใช้ไปแล้วผิวรู้สึกว่ามันบางเบานะครับมันเหมือนรู้สึกว่าไม่ได้ทาอะไรแต่ก็มันสามารถปรับผิวให้ดูสว่างขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นโดยที่ไม่มันไม่เยิ้มเลยทีเดียวครับต่อมานะครับถึงสิ่งที่คุณผู้ชมอยากรู้นะครับว่าเจ้าตัว BK Sensi รองพื้น BB ตัวนี้นะครับน้องโก้ได้ทดสอบดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับน้องโก้ต้องบอกว่าน้องโก้เอาไปทดสอบในเรื่องของการควบคุมความมันมาแล้วนะครับแล้วก็ การกันแดดด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างดีขนาดไหนนะครับน้องโก้จะมาเล่าให้ฟัง อย่างแรกคือเจ้าตัวนี้นะครับมันตอบโจทย์มากๆสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของผิวมันแล้วก็การอุดตันได้ค่อนข้างง่ายแบบน้องโก้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเนื้อครีมของเขาเนี่ยนะครับเกลี่ยได้ง่ายไม่เป็นคราบแล้วก็เบาสบายผิวนะครับสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยดู matte ได้นะครับสิ่งที่น้องโก้รู้สึกในเรื่องของการควบคุมความมันก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถควบคุมความมันตั้งแต่ช่วงประมาณ 7 โมงนะครับถึงเที่ยงนะครับก็คือ 4-5 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับกับสภาพอากาศร้อนๆเนี่ยมันก็ยังเอาอยู่นะครับแล้วก็เอาอยู่ได้ดีมากๆด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกันแดดนะครับรู้สึกว่าใช้เจ้าตัวนี้นะครับไปแว้นมอเตอร์ไซค์แบบช่วงแบบร้อนๆมากๆแล้วนะครับกลับมาตอนเย็นเนี่ยหน้าก็ไม่ได้ดำจนเกินไปนะครับรู้สึกว่าโดยที่น้องโก้ไม่ได้เติมกันแดดอะไรด้วยนะครับแล้วทาเจ้าตัวนี้ตัวเดียวรู้สึกว่าในเรื่องของการกันแดดเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าผ่านมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่จากที่น้องโก้ได้ใช้มานะครับน้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันมีข้อติในความคิดเห็นในความรู้สึกของน้องโก้อยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นคือในเรื่องของเจ้าตัวสีเนื้อรองพื้นนี่แหละนะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้มานะครับผิวขาวอมเหลืองแบบน้องโก้เนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้ามันค่อนข้างที่จะออกติ่งๆขาวๆเทาๆอยู่สักเล็กน้อยนะครับถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ยก็ไม่ได้รู้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่น้องโก้เนี่ยได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันมีความแบบขาวๆวอกๆอยู่สักนิดนึงนะครับฉะนั้นนะครับเวลาที่คุณผู้ชมจะใช้นะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ทดสอบสีรองพื้นให้เข้ากับผิวก่อนนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของปริมาณนะครับเริ่มต้นที่น้อยๆก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าซองนี้นะครับรองพื้น BB จากแบรนด์ BK Sensi ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับน้องโก้บอกได้เลยครับว่ามันตอบโจทย์มากๆสำหรับคุณผู้ชมทุกสภาพผิวจริงๆแล้วก็จะตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับคุณผู้ชมที่กังวลในเรื่องของปัญหาผิวแพ้ง่ายผิวมันแล้วก็การอุดตันของสิวได้ค่อนข้างง่ายนะครับเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแนะนำว่าต้องไปลองกันเลยครับเป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้ารองพื้น BB จากแบรนด์ BK Sensi เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ได้มารีวิวมาแชร์ผลการทดสอบต่างๆให้ฟังแล้วนะครับใครที่เล็งไว้ก็อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะครับหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับราคาซองละ 49 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ บ๊ายบาย